สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันศุกร์ที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ พายุไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่ายางิปกคลุมอยู่บริเวณของทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของชายฝั่งของจังหวัดชุมพรและชายฝั่งนาชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงผะนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในบริเวณของจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะวัดได้ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอผาแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี และอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหรือว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ โดยบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะ วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกค่ะ จะเจอกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ พัดปกคลุมบริเวณของทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ ไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ขอพี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลไปนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลไปจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาพอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะ วันนี้นะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ แต่ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบสองกันยายนค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ และพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน